สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับทีมเกม Free Fire ที่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้ก็จะมาเน้นตรง กิจกรรมสายฟรีนะครับผมเนาะก็จะมีสายเติมด้วยนะครับแต่สายเติมน่าจะ เยอะแยะกันแล้วนะครับมีคนทำเนาะก็จะมาเน้นตรงสายฟรีให้ละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเนาะก็บอกเลยนะครับเจ๋งเลยนะครับดูสายเติมกันนิดนึงนะฮะสายเติมก็จะมีท่าทางปีศาจนะครับพี่บอมก็จะสุ่มใน stream นะครับผมเนาะก็มาดูได้นะครับเป็นท่าทางที่เท่ๆเลยนะครับแล้วก็ Ice Wall นะครับโอ้โห Ice Wall ขยับได้ด้วยนะครับ เจ๋งเลยนะฮะ โอ้โหนะครับเป็นปีศาจนะครับผมเนาะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผม จราชนนะตอนนั้นไม่ซื้อนะเข้ามาตัวนี้ละนะฮะ แล้วก็เป็นอื่นๆนะครับที่พี่บอมก็มีแล้วนะครับผมเนาะให้เราติ๊กออกได้นะครับ โคตรเจ๋งเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สายฟรีนะครับมีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมสายฟรีนี่บอมภูมิใจนำเสนอเลยครับวันนี้นะครับบอกเลยว่า เท่สุดๆแล้วก็ เจ๋งแน่นอนนะครับย่านพักรบพบรักนะครับโอ้โหแผนที่พิเศษต้อนรับเทศกาลแห่งความรักนะครับ ก็ เร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นั่นแหละนะครับผมเนาะแลกชุด หัวใจโบยบินนะฮะเล่นเกมรับแลกรางวัลนะครับ นะครับ Cupid Love แล้วก็ ice wall นะครับแล้วก็สิ่งที่บอมชอบที่สุดก็คือ ตรงนี้เลยฮะแพ็กเสียงนะครับผมนะพี่บอมก็ ชอบจริงนะครับตรงนี้นะโคตรน่ารักนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเปิดให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอาจจะได้แบบ ได้ยินกันด้วยนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ รักนะตัวเองนะครับ ได้ยินนะครับรักนะตัวเองไม่รู้ว่า เสียงผมเปิดมันจะได้ยินหรือเปล่านะครับแต่ผมมาได้ยินนะครับรักนะตัวเองเนี่ย นะครับรักนะตัวเอง ดูคนดูจะได้ยินหรือเปล่านะครับ วาสนาผู้ใดนอนะฮะแล้วก็นักเลือเจ้า นะครับมานี้เลยนะฮะแล้วก็ชุบหน่อยนะ อ้อนเกิดนะฮะ ฮักเจ้าหลาย
ฮักเจ้าหลาย
นี่เสียงผู้ชายนะครับ
รักอย่างแรง
รักจังแรงนะฮะมีทุกภาษา
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
<laughs> คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะฮะ ครับ ก็อยากฟังเต็มๆก็ ไปดูใน คลิป short ได้นะผมก็ลงไว้ให้อยู่นะครับเนาะแล้วก็มีบัตรเป็นชื่อด้วยแจกนะครับโอ้ไฮไลท์เลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็แลกชุดนะครับเท่เลยนะฮะ แล้วก็สายเติมมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละผมว่านะครับเนาะอันนี้สายแบบฟรีนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับ14วันรับชุดบูมาสเตอร์นะครับเอ้ยเท่จัดนะครับตรงนี้นะแล้วก็ นี่เลยนะครับ แพ็กเสียงนะครับ แล้วก็ AW นะครับ แจกถาวรนะครับ แล้วก็ท่าหรือเปล่า เล่นครบรับท่าดอกไม้นะครับ โอ้โห แจกฟรีเลยนะฮะ แลกของฟรีอีกเพียบนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับ แล้วก็ข้างในนี้ไม่รู้ว่าชุดสายฟรีหรือเปล่า สายเติมนะ ทุกคนว่าสายเติมปะ ผมว่าน่าจะสายเติมนะครับ 2ชุดนี้นะฮะ ดูเลยนะครับ ต้องเป็นชุดใหม่บ้างเนาะ ใครมันจะแบบไม่มีชุดใหม่ก็เกินไปนะครับ เริ่มเก็บโทเค็นได้ตั้งแต่วันที่9นะครับ อย่าลืมนะครับผมเนาะ แต่แพ็คเสียงอ่ะ ได้แค่14วันเองนะครับ โอ้โห ไม่ถาวรนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมนะ เมื่อไหร่จะมาถาวรสักทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็มีเติมนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่เติมเลยนะฮะ จะหมดเวลาละ แต่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ นะครับผม โอเค หลักๆก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ อย่าลืมมารับหรือว่ามาแลกกันด้วยนะครับผมเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับนี่ ย่านคนชิวใหม่นะครับ เท่จัดนะครับผมเนาะ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้เลยครับ ขอก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ใน stream หรือว่า คลิปใหม่นะครับผมเนาะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ